สวัสดีค่ะ จอย AE มาเองค่ะ และวันนี้นะคะ จอยก็มาพร้อมกับลุคหวานๆแต่ปากแอบแซบค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มด้วยการสร้างชั้นตาเพื่อให้ได้ตาสองชั้นที่ดูกลมโตค่ะ จอยใช้ของ Hello Eye Tape ที่เป็นแผ่นตะข่ายติดง่ายไม่หลุดด้วย ติดแล้วเนียนมากๆเลย ลง primer ของ Cry Anti Aging Primer Mousse ค่ะ เพื่อให้ผิวเนียนเรียบอำพรางรูขุมขนและทำให้เครื่องสำอางติดทนนานด้วย ลงคอนซีลเลอร์ด้วย seventeen Stay Time Concealer ค่ะ จอยจะลงบริเวณใต้ตาและ T-zone ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้สเปรย์น้ำแร่มองเฟอร์ค่ะ ฉีดให้ทั่วใบหน้า จะทำให้การเกลี่ยผลิตภัณฑ์ง่ายขึ้น ได้งานผิวแบบฉ่ำน้ำด้วยค่ะ และที่สำคัญคือทำให้หน้าชุ่มชื่นด้วยค่ะ และใช้ cushion ของ Lavomi ค่ะ เกลี่ยทับคอนซีลเลอร์ไปเลยเพื่อให้ได้สีที่กลมกลืนกันค่ะ ลงไฮไลท์ด้วย seventeen Skin Wow three Way Highlighter ค่ะ บริเวณโหนกแก้มและ T-zone ค่ะ และลง tint ที่แก้มด้วย seventeen Cheek and Lip Stain ค่ะ สี Coral Crush ค่ะ จากนั้นจอยจะเซตทุกอย่างพร้อมกับ contour หน้าไปด้วยค่ะ ด้วย seventeen Define and Conquer Contour Kit ค่ะ โดยจะใช้สีที่สว่างกับบริเวณใต้ตาและ T-zone ค่ะ เพื่อเป็นไฮไลท์ค่ะ และใช้ bronzer contour กรอบหน้าและ shading จมูกด้วยค่ะ เขียนคิ้วด้วย Golden Rose Eyebrow Powder ค่ะ สีน้ำตาลอ่อนเนื้อฝุ่น เพื่อให้ได้คิ้วที่ดูเป็นธรรมชาติค่ะ มาต่อที่ตานะคะ จอยจะใช้ Golden Rose Glitter Eyeshadow Crayon ค่ะ สีเบอร์ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ มาเป็น base ก่อนเพื่อให้สีที่จะลงต่อไปเนี่ยชัดขึ้นค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะใช้ Golden Rose Selective Color Palette Eyeshadow เริ่มที่สีเหลืองอ่อนที่มีประกายค่ะ ทาให้ทั่วเปลือกตาและ Dolly Eye ด้วยค่ะ จากนั้นนะคะใช้สีอิฐทาบริเวณรอยพับตาค่ะ และหางตาล่างด้วยค่ะ ต่อด้วยสีน้ำตาลเข้มกับบริเวณหางตาค่ะ กรีด liner ด้วยเหมยลินดา The Tuxedo ค่ะ โดยเราจะกรีดให้เส้นบางและ wing หางออกไปค่ะ และใช้สีที่สว่างใน palette เดิม แต้มบริเวณหัวตาและ Dolly Eye ค่ะ เพื่อให้ตาเนี่ยดู bright ขึ้นค่ะ ปัดขนตาด้วย L'Oreal Lash Architect โฟร์ ดี ค่ะ และติดขนตาด้วยบอกต่อวันเบอร์ บี ที ศูนย์สอง เบอร์โปรดของจอยเลยค่ะ ใช้ตลอดเลย เติมสีสันที่แก้มอีกนิดนะคะ ด้วย Superman Blushing Brush สี Pear Blossom ค่ะ เพื่อให้ได้พวงแก้มสีส้มระเรื่อระเรื่อค่ะ มาแต่งงานปากแซบด้วย Superman Matte Liquid Lipstick ค่ะ สี ศูนย์หนึ่ง ตัวเนี้ย matte แต่ไม่ตกร่องค่ะ แถมอยู่ทนอีกด้วยนะคะจอยอยากเพิ่มความเปรี้ยวด้วยการดัดผมให้หยิกค่ะ อันนี้นะคะ จอยใช้วิธีการถักเปียก่อนนอนค่ะ ตื่นมาแกะก็ได้ผมหยิกเลยค่ะ ง่ายมาก ลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้จอยไปก่อน บ๊ายบาย